ปกติแล้วค่อยฮนาะทุกคนจะเป็นคนที่บบมากกินขิงเลยเนาะแต่ว่ามือนี้ฮนาะจักเป็นจังไหนคืดอ,อยาก,กินข้าวปุ้นเจ้าขิงเอาเท้เอาว่าคืดมาแล้วก็นำลายแตกจวดจาดจดจาดทุกคนเข้าใจความรู้สึกบแบบคล้ายคือแบบคนกําลังถือพาเลยฮะนะความยากนะยากอนไดเลยไม่นำลายแตกไปนําคืดยากอันไดก็ต้องให้ได้กินเอาทุกคนถ้าว่ามันบบเพลงเกินไปแบบเกินความสามารถของตัวเองนะ ทุกคนวอลแล้วก็เคี่ยวขับรถมุ่งหน้าไปตลาดเลยเลยทุกคนเอยเอาลูกสาวไปนําอันนี้ก็ลูกสาวเนาะ่นไปหิว้วพักส่วยหลกัลกๆมือนี่ฮานะคืดอยากได้พักกันโจ แต่ว่าเลาะทั่วตลาดแล้วก็บ่มีผักกัรจองจากห้างเลยทุกคนเลยมื้อนี้ก็เลยได้ผักกาดสโอมกับผักกะหล่ำทุกคนอู้หู้ได้สมุดกระถือว่าสุดยอดแล้วเนาะมาฮอดกฟ้าวปรุงแต่งเรีเลยลแล้วทุกคนเลยบ่ทันทายให้เบิงบ่งซ้ําเพราะว่ามื้อนี้ฮะนะหิวแฮงเนาะมื้อหน้าฮันยาซิมาเฮ็ดอ่าให้เบิ่งเนาะขอบคุณเจ้าขิงสูตรเร่งด่วนของคอยนะเฮนาเฮ็ดแบบใดเฮ็ดง่ายๆแต่ฮับประกันเรื่องความแซ่บเลยได้ทุกคนเอ้ยความฟ้าวอยากกินฮะทุกคนไปตลาดกระทางย่างทางเล่นไปพร้อมๆการปานะก็ยังลืมป่าได้ันทุกคนเลยทักกกทททาายยสดดีีุุคคนนนนมมเเ้้้้อออืะ ขอบุณแจวขิงป้าเพ็ดสุดๆเลยเมือน,นี้นะทั้งเพ็ดขิงทั้งเพ็ดอันนั้นมักเพ็ดทุกคนเลยป้าขึ้นอยากให้อยากว่ามือน,นี้นะความเพ็ดทันแบบระดับสิบสิบระดับเลยเนาะความหวานเพ็ดน,นะเพ็ดสุดยอดเลยเมือน,นี้ทุกคนเลยแต่ว่าป่านนันก,ก็นยังลืมเลยค่ะไปซอกซื้อผักกันจองทุกคนผักกันจ่องบง่มีแล้วค่อยกะย่างไปย่างมาเนาะ ได้ซีนงวัวอะลืมหอดตาทุกคนเลยราาธรรมดามันจะมีปิ้งฝาใส่นํำเนาะได้ข้าวปุ้นได้แนเครื่องควบเบ็แหละก็ขึ้นมาควบันเลยเนาะก็เฝ้าคี่รถมาหิวแหงแบบจนน้ำลายแตกนะทุกคนเข้าใจแบบความรู้สึกบอแบบน้ำลายจนแตกนะ กแสขนาดกดเลยถือแจ่ขนาดเลยมืน,นี้นะอขอบคุณเจ้าขิงเพรสุดยอดเลยมน,นีนะ มีอันนี้มานำเคียมืออาจจะมีอาจจะมีเสียงดังลบ,ลบกวนนิดนึงเด้วยทุกคนเด้วยวพอบ้านเพื่อนกำลังสร้างหนทางวยว่นะนาทุกคนกำลังมีเสียงรดล่ mm hmm. แพง จะขับปูนไปบักหลายสองจับบ <ừ> ักงง่าท <ừ> ุกคนเด็แจะแค่ปะ ขันซีนัวยังคาาทั่วงอกกับอันปิ้งปากนะทุกคนวันนั้นยังแซบ่บเลยความยาก,กิลนะนะทุกคนจนว้าขับรถแปกกันน้ำลายแตกไป

E <silence> artista ัางตะกินขอาคปุ้นเจ้าขีมาเมื่อนี่แหละทุกคนแซ่บที่สุดเลยดี ừ, ยมือตัวเองกินเองกินเองยองเองมันแซ่บไปเลยทุกคนควรจะตั้งยองเลย อืองห้องแก่ตอนอันที่ว่าค่อ,คอยัำเจียวขีดขีดกับม้พิษใสกันนะมันขีดขานาดมีน้ำร้ายห,หลายทุกคน เวลาตักขิงอะนะน้ำออกมาแล้วมันก็มันถือแขนค่อยจนแสแสรบเลย เป็นไฮเป็ดมากสำหรับคลิปนี้กระสิลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเลยขอบอกขอบใจน้ำทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามขอบริษับชมนังกันทุกคนเอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้บา,บายบาย